สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาน้องไหมแก้วนะคะเนาะงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 65นะท่านผู้ชมน้องไหมแก้วก็ให้0660 ตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้งวดประจำวันที่1มิถุนายน 65น้องไหมแก้วว่า ผีแม่ลูกอ่อน มาหามากับลูก แล้วก็มากับแม่ซี่ค่ะท่านผู้ชม แม่ซี่ก็มาขอมีโกนเนาะค่ะท่านผู้ชมมาขอมีโกนให้น้องไหมแก้วเฮ็ดบุญส่งมีโกนไปให้แน่ มีโกนผมยาวแล้วแม่ชีว่าก็ให้โชคน้องไหมแก้วมากค่ะท่านผู้ชม ให้โชคน้องไหมแก้วมาเป็นเลข3โตวค่ะท่านผู้ชม3โตว2โตวค่ะท่านผู้ชม สิเป็นเลขดีเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับน้องไหมแก้วพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปเบิ่งคลิปของน้องไหมแก้วพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับน้องไหมแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไหมแก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะโอ้ ยินข่าวว่าฝันว่าจังไดเนาะครับเว้าสู่ FC กับเบาแอมเราทงฟังนะครับน้องไหมแก้ว
ฝันว่าผีแม่ลูกอ่อนมาหากับผีแม่ชี
ผีแม่ลูกอ่อนกับผีแม่ซี่
กับลูกผีแม่ลูกอ่อน
ลูกผีแม่ลูกอ่อนก็มา
จ้ะ
โอ้คือสร้างว่าแต่เนาะบาดนี้ครับท่านผู้ชมเนาะ <laughs> มาแนวไหนน้องไหมแก้ว
ผีแม่ชีมาขอยืมที่ โกนผมแล้วก็ที่ตัดผมนำ
ผีแม่ซี่ผมยาว
ผีแม่ชีผมยาว มาขอยืมที่ตัดผม ผีแม่ชีบอกว่าเฮ็ดบุญไปให้เพิ่นนำผมเพิ่นยาวแล้ว เอาที่ตัดผมไปให้เพิ่นแหน่
โอ้เพิ่นมาขอบ่
เพิ่นมาขอ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดที่ตัดผมหาย
เฮ็ดมีดตัดผมหาย
จ้า
ผมเพิ่นเลยยาว
จ้า
โอ้ยครับท่านผู้ชมเนาะ มาขอส่วนบุญกับน้องไหมขอมีดตัดผมกับมีดโกน
จ้า
อันที่ผีผมยาวๆใส่ชุดขาวมานี่แม่นผีเมซี่บ่กาวะ
บ่แม่นจ้ะ
บ่แม่น
คนละคน
คนละคนคนละหน้าเลย
จ้ะเพราะว่าผีผู้เดิมที่ใส่ชุดสีขาวอ่ะ เพิ่นลากดินปกหน้าแต่ ผีแม่ชีคนนี้ลากดินไปข้างหลัง
ลากดินไปทางหลังผมบ่ได้ปกหน้า
บ่ได้ปกหน้า
โอ
ห้นูก็เห็นหน้าเพิ่นนำ
เห็นหน้าเพิ่นชัดเจนเลย
จ้ะ
ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มหรือผู้จั่งใด
กะผู้เฒ่าเนี่ยละจ้ะผู้เฒ่าธรรมดาเหมือนแม่ชีปกติแต่ว่าผมเพิ่นยาว
แต่ว่าผมยาว
จ้ะ
ครับครับครับ
ใส่ชุดขาวเหมือนแม่ชีเนี่ยล่ะ
โอ้ยเฮ็ดมีตัดผมเสียเนาะผมเลยยาวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็นี่ล่ะครับท่านผู้ชม อาจสิเป็นแนวนี่ล่ะผีจังผมยาว <laughs> บ่มีมีดตัดบ่มีไผทำบุญไปให้เนาะ อีหลาทำบุญไปให้เพิ่นแล้วบ่ล่ะ
หนู ทำบุญไปให้เพิ่นแล้ว แล้วเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นสิให้ เลขไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นนำ เพิ่นสิให้เลขเพิ่นสิไปเข้าฝันหนู
ครับเพิ่นเข้าฝันบอกเลขแล้วบ่ล่ะบาดนี้ เพิ่นบอกหรือยังครับ
เพิ่นยังบ่ทันบอกเพราะว่าเป็นตอนแรกๆจ้ะ
บ่ได้บอกเลข
จ้ะเพิ่นบอกว่าตอนที่สองเดี๋ยวจะบอกเลข
โอ้ตอนที่สอง
แล้วเพิ่นก็บอกว่าให้เอาเลขไปบอกแม่นำเดี๋ยวสิบอกเลขให้อยู่
ครับ
ก่อนสิไปกับผีแม่ลูกอ่อนเดี๋ยวเพิ่นบอกว่าสิบอกเลขให้อยู่
ครับผมครับผม
เดี๋ยวหนูสิเขียนให้
สิเขียนให้
จ้ะ
อืมอันนี้ผีเมซี่หรือผีเมลูกอ่อนเพิ่นเขียนให้
ผีแม่ชี
ผีเมซี่
จ้ะ
ผีเมลูกอ่อนเพิ่นเขียนให้บ่
เพิ่นบ่ได้เขียนเพิ่นแค่มาเป็นหมู่ผีมาซี่ซื่อๆ
โอ้ยมาเป็นหมู่กันผีเมลูกอ่อนนำทางมา
นำทางมาให้ผีแม่ชีแต่ว่าผีแม่ลูกอ่อนก็เอาขนม ของมาให้หนูอยู่
โอ้เอาขนมเอาสิ่งเอาของมาให้อยู่เนาะ
จ้ะแล้วก็นอกนั้นก็ได้ไปเล่นกับลูกของผีแม่ลูกอ่อนแล้วก็ เล่นเสร็จก็ ไปหาผีแม่ชีผีแม่ชีเพิ่นก็บอกเลขมา
โอ้เลขสองโตหรือสามโตเนาะครับท่านผู้ชม
มีทั้ง สามตัว แล้วก็สองตัวก็มีคือกัน
โอ้ยมีทั้งสองโตสามโตครับท่านผู้ชมบ่ผิดหวังเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกสิเตรียมสมุดปากกาให้น้องไหมแก้วจดครับท่านผู้ชม สิเป็นเด็ดๆตัวใดเนาะครับเนาะงวดวันที่1มิถุนายนพศ2565ครับครับน้องไหมแก้วพร้อมแล้วบ่ครับ
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมแล้วเด้อครับท่านผู้ชมเนาะอ่ะให้น้องไหมแก้วเขียนตัวเลขให้เลยครับผีเมซี่สิเขียนเลขตัวใดเนาะครับให้เนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันเลยครับ ปึ๊บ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  เออตัวใหญ่ๆล่ะครับผม อืม
ใหญ่ มากเลยจ้ะ
เอ้ยตัวใหญ่แห้งครับท่านผู้ชมนี่ละยังเห็นชัดเนาะครับเนาะ เออครับผมท่านผู้ชม เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยเพิ่นเขียนให้แนวนี่บ่ครับน้องไหมแก้ว
จ้ะ
โอ้ยครับผมท่านผู้ชมเบิ่งเอาเลยครับตัวเลขเนาะครับเนาะ เลขตัวเก่าของน้องไหมแก้วก็สิยังอยู่ชุดเก่าเนาะน้องไหมแก้วเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้อันตัวนี้ผีแม่ลูกอ่อนกับผีแม่ชีครับท่านผู้ชม บอกได้บ่อีหล่าบอกได้บ่ บอกเป็นตัวเลขได้บ่
เว้าได้อยู่
เอาน้องไหมแก้วเว้าเบิ่งมีเลขหยังแหน่
หนูขอนับเลขนี่นะ
เออนับเบิ่งนับเบิ่ง เออเต็งไว้ในนี่เต็งไว้ในนี่ครับเอออย่าให้ติ
291
291
95
291กับ95
จ้ะ
เพิ่นมาเขียนให้แนวนี้เลยบ่
จะมาเขียนให้แนวนี้
โอ้ยมาเขียนให้แนวนี้เลยเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่บาดนี้
เพิ่นก็บ่ได้บอกหยังเพิ่นก็ เพิ่นแล้วมันก็สิ เพิ่นคันเพิ่นกลับไปการกลับไปของผีแม่ชีมันก็สิมีบวชวัด ขึ้นมาหม้องหน้าหนู
ฮะ การกลับไปของเมซี่หยังก่อนนะ
การกลับไปของแม่ชีหนูเห็นบวชวัดขึ้นมา นำ
บวชวัดบ่
วัดของแม่ชี
โอ้วัดต้องเพิ่นอยู่ไสหูบ่
หนูบ่รู้แต่หนูเห็นวัดแล้วทีนี้เพิ่นก็เดินหายเข้าไปในวัดเลยผีแม่ลูกอ่อนก็เดินหายเข้าไปในความมืด
โอ้ยเพิ่นมาแต่วัดเดียวกันว่าจักคือเนาะ แม่นบ่ บ่ฮู้คือกัน
สงสัย บ่รู้คือกันแต่ว่าผีแม่ลูกอ่อนบ่ได้เดินหายเข้าไปในความมืดหรอกแต่ว่าผีแม่ลูกอ่อนก็หายเข้าไปในโบสถ์วัดนั่นเหมือนกัน
อืมครับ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 ท่านผู้ชมเนาะก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะกับน้องไหมแก้ว ผีแม่ชีมาขอมีตัดผมเนาะผมเพิ่นยาวเนาะ ครับ มีหยังอีกเพิ่มเติมบ่น้องไหมแก้ว
บ่มี
บ่มีเนาะ ครับผมครับผมคันถ้าบ่มีเบาแอมเราทงก็สิเขียนตัวเลข ของน้องไหมแก้วไว้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมงวดวันที่1มิถุนายนพศ2565ครับ
ค่ะทองมีสามดาวก็ขอบคุณน้องไหมแก้วหลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก FC ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องไหมแก้วขอบคุณค่ะ
อืม
ค่ะน้องไหมแก้วก็แต่งโตวน่ารักเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่กระเป๋าผ้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม กระเป๋าผ้ายน้องไหมแก้ว เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สแกนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะคะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขน้องไหมแก้ว เลขน้องไหมแก้วที่น้องไหมแก้วเขียนให้กับท่านผู้ชม ว่าผีแม่ลูกอ่อนมากับลูก มากับผีแม่ซี่เนาะค่ะเนาะมาขอส่วนบุญส่วนกุศล ให้โชคน้องไหมแก้ว291 291 95ค่ะท่านผู้ชม 291 95ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะไว้เป็นแนวทางในการสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่1มิถุนายนพศ2565ค่ะท่านผู้ชม เลขตัวเก่าที่น้องไหมแก้วบอกค่ะท่านผู้ชม 9517080 9517080 มักเลขตัวใดก็จัดเนาะค่ะเนาะ พัดกับพานเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของน้องไหมแก้ว ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคโชคมันมานๆเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะงวดนี้ สวัสดีค่ะ